วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง วันนี้วันฝนตก โยมมาตักบาตรทำบุญ พระคุณเจ้าออกรับบิณฑบาตบ่ได้ ตอนเช้าๆ โยมก็เลยได้พากันมาตักบาตรที่วัด คุณโยมแม่ใหญ่เรามาประจำ มาประจำแหละ ฝนจิตก แดดจิออกก็ช่าง เราก็มาประจำ ทำบุญมาทุกวัน มาใส่บาตรกับพระเจ้าพระสงฆ์ เราเคยปรารภบ่อยๆ ว่ามันเฒ่าแล้ว หาเสบียง หาเสบียงเดินทาง เราว่า จักวันไหน เราว่า มันไม่แน่นอน จักวันไหนจิไปดอก พระคุณเจ้า เราว่า เราก็เป็นอีกผู้หนึ่ง เนี่ย กำลังตั้งจิตอธิษฐาน ตักบาตรตอนเช้า ฝนตก วันนี้ฝนตก พายุเข้าหรือไงบ่จัก กำลังทยอยมา ญาติโยมมา ทยอยมาตักบาตร ตอนเช้าพระเจ้าพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตบ่ได้ ภาษาโคราช ภาษาโคราช ภาษาท้องถิ่นเขาว่าฝนละลึม ภาษาภาคทางอีสานว่าฝนริน ฝนริน ภาษาท้องถิ่นว่าฝนละลึม ถ้าภาษาไทยเขาก็ว่าฝนปรอย ว่า ก็ขออนุญาตพูดภาษาท้องถิ่นเนาะ ฝนละลึม ฝนละลึม ฝนตก คุณเจ้าออกรับบิณฑบาตไม่ได้ ญาติโยมก็พากันมา นำกันมาตักบาตรอยู่ที่วัด นี่กำลังทยอยมา อันที่จริงนี่ มาหลายอยู่ดอก โยมเต็มศาลาแหละ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงเช้าๆ โยมกำลังทยอยมา เนี่ย มีโอกาสมาอนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อ มาอนุโมทนาบุญร่วมกัน โยมนี่เราก็มาประจำคือกัน ถ้าฝนบ่ตกเราก็ใส่บาตรอยู่กับบ้าน ตักบาตร เอามาหลักวันศีลอุโบสถเราก็มารักษาได้เนี่ย วันอุโบสถศีล 8 ค่ำ 15 ค่ำในพรรษาเรามารักษาศีล มารับศีลรักษาศีล เขาเรียกศีลอุโบสถ โยมคนนี้ก็คือกัน เราก็มาประจำ พระอยู่วัดนี่มี 13 รูป ปีนี้ 13 รูป เยอะหลายอยู่ดอก หลายทุกปี ปีนี้พระมาจำพรรษานำมีทั้งหมด 13 รูป อนุโมทนาร่วมกันเด้อ อนุโมทนาสาธุนำกัน